สวัสดีครับผม
ประสบการณ์หรือประสบการณ์
สวัสดีครับพบกับช่อง PHOTO เอกซังนะครับผมวันนี้นะครับเรามาดูวัยรุ่น LED กันนะครับผม รถออกมาน่าจะไม่ถึงสามเดือนนะ ตอนนี้ก็ร้องครับผมมีร้องครับ อือคาดว่าลูกค้าน่าจะทำเองนะครับผม ตอนนี้ก็ช่างเบนก็เป็นงานแก้นะครับ นี่เราเปิดฝาออกมานะครับ ผลปรากฏว่า โอ้พระเจ้า อะไรมงนะ ลูกสูบเป็น <laughs> ทำไมเป็นรอยแบบนั้นนะ นี่นะครับ เป็นรอยเลยนะครับ
ดูกันชัดๆเลยนะครับ
นี่ครับรอยตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาถึงบอกว่าช่างมีไว้ทำอะไรนะครับผม เตือนสตินะครับอย่านะครับ เสียตังค์สักห้าร้อยนี่ค่าช่างนะครับ คุณจะไม่เสียเงินเพิ่มอีกเป็นพันแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ลำบากต้อง เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไร
เยอะเลยครับ
<laughs> โอ้รถตั้งหลายหมื่นเว้ย ดูสภาพ
รถ รถใหม่ๆครับ
แต่งรถแต่งได้นะครับ แต่ฝากด้วยนะครับ เข้าร้านดีกว่าครับผม
ถ้าจะทำเครื่องของร้านดีกว่า
เข้าร้านดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบเคสนี้นะครับผม มึงเคยโดนร้อยสิบแดกไหม
เป็นไงล่ะร้อยสิบ
เออ ร้อยสิบก็มีหัวใจนะครับผมวัยรุ่นชเวดากอง
วัยรุ่นการกีตาร์
แคมแคมเป็นเหตุนะครับ นี่ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนแคมมานะครับ องศาน่าจะสูงกว่าเดิมนะครับ เปิดสูงกว่าเดิมครับ แล้วไม่หลบวาล์วนะครับผม
ตอนแรกใส่แผ่นแต่งมาสงสัยพอแบบสตาร์ทปุ๊บชนเครื่องต้องมาใส่แคมเลย
อืม
มันบอก ใส่ง่าย
ไม่ทันครับผมไม่ทันแล้ว <laughs> นี่วาล์วน่าจะคดหมดแล้วมั้งเนาะ
แล้วด้านข้างก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่เลย
ยิง
ยิง
ยิงแต่รถนั้น
นี่นะครับ
อ่ายิงเอา
ก็ฝากถึงนะครับท่านใดอยากทำรถทำอะไรนะครับ
แล้วก็ตกแข่งเลย
ก็ถามถามเขานิดนึงว่าแคมตัวเนี้ยเอามาต้องหลบวาล์วไหม
เข้าในร่อง
นะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบเคสนี้นะครับผม
อ๋อต้องเรียนออก
วัยรุ่น LED นะครับผม ฝากเตือนสตินะครับว่าทำเองทำได้นะครับแต่
เรียนตัว
เราต้องดูด้วยนะครับถ้าเราใส่แล้วเราต้องแปลงอะไรบ้างนะครับผม
ที่ต้องไป
รู้สูบปิ๊บ
เซ็นสัญญาแปลงเพศก่อน
ปิ๊บอะไรมันอยู่ไหนไม่รู้
นี่ก็น่าจะเป็นเวทเดิมนะครับ ลูกเดิมแคมตัว แคมท่อสเตอร์นะครับชนพ่อมึงตายอะไรประมาณนี้
เอามี เอามีนะ
พามพาม
เอามีนี่เลย
สเต็ปแคมท่อสเตอร์นะครับผม
เอามีเลย
สเตอร์นี่อู้ไล่เบอร์สามสิบมาเลยเว้ย ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะสิบสี่สามสิบนะครับผม คันนี้นะครับ
มีอะไรพวกครับพี่ก็ได้
เอาเรื่องนะครับ หืมท่อกรองแบบ ท่อสแตนเลสมาแล้วอ่ะเออ
ดูสดครับดูสด
ดุดสดนะครับผม
ดูสดครับ
แล้วก็ใส่
แล้วก็ดู
หอมใส่ตะไคร้เข้าไปให้ดูเลยนี่ เออ
ใส่เข้าไป
ตกใจเลยนึกว่าแต่ประเก็นชักปาติโท <laughs>
อืม เอาส่งส่งงานเสื้อนะส่งงานเสื้อ L
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับของวัยรุ่น
LED
LED นะครับผม ถ้าจะทำรถเข้าร้านดีกว่า ชัวร์กว่า ยอมเสียตังค์เสียค่าโง่นิดนึง ดีกว่าเสียเป็นพันทำวาล์วทำลูกใหม่นะครับโอเคนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ช่อง PHOTO เอกซังนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ